สมบูรณ์คือเก่า เด้ เอา
สมบูรณ์มาแต่เมื่อเกิดเฮียนเฮา เกิดมาสมบูรณ์โลด
เกิดมาสมบูรณ์โลด
อีพ่ออีแม่พาสมบูรณ์
พ่อแม่พาสมบูรณ์ เอา
โอ้ ระบบเรือน
เปิดบุญออกไป แผ่บุญออกไป ถ่ายทอดออกไป มื้อนี้เฮาเฮ็ดบุญให้อิ่ม อิ่มบุญอิ่มใจ มื้อนี้เฮา ให้มันกินบ่บก ให้มันจกบ่ลง ให้มันขาด
เ
ทียนพรรษาเฮากะ หุงคักหุงแน่อยู่ดอกปีเนี่ย เตรียมน้ำไว้สักขวดน้ำเด้อ หยาดน้ำเด้อ
เตรียมตัวเด้อ
ผู้ใดโจกผู้ใดโจกแก้วขวดผู้ใดหน่อย หาเบิ่งเอาแก้วเบิ่งเอา
ตัสสะ
ภะคะวะโต อะระหะโต
สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
อิมานิมะยัง ภันเต
อิมานิมะยัง ภันเต
ภัตตานิ
ภัตตานิ
จตุปัจจยานิ
จตุปัจจยานิ
สะปะริวารานิ
สะปะริวารานิ
ภิกขุสังฆัสสะ
ภิกขุสังฆัสสะ
โอโณชยามะ
โอโณชยามะ
สาธุโน ภันเต
สาธุโน ภันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
อิมานิ
อิมานิ
ภัตตานิ
ภัตตานิ
จตุปัจจยานิ
จตุปัจจยานิ
สะปะริวารานิ
สะปะริวารานิ
ปะฏิคคัณหาตุ
ปะฏิคคัณหาตุ
อัมหากัง
อัมหากัง
ทีฆะรัตตัง
ทีฆะรัตตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
ภัตตาหาร
ภัตตาหาร
จตุปัจจัย
จตุปัจจัย
กับทั้งของบริวารทั้งหลายเหล่านี้
กับทั้งของบริวารทั้งหลายเหล่านี้
แด่พระภิกษุสงฆ์
แด่พระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ
ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ
ภัตตาหาร
ภัตตาหาร
จตุ ปัจจั
จตุปัจจัย
ย กับทั้งของบริวารทั้งหลายเหล่านี
กับทั้งของบริวารทั้งหลายเหล่านี้
้ ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุขแก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
และญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย
และญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย
มีบิดามารดาเป็นต้นด้วย
มีบิดามารดาเป็นต้นด้วย
กาลและนานเทอ
สิ้นกาลนานเทอญ
ยกขึ้น
ยกเลย
ยกขึ้น
ถวายปู่เลย ถวายปัจจัยครับ โอเคครับ ถวายแล้ว
อ้าวเตรียมน้ำเด้อทุกคนเฮานี่เข้ามาร่วมนำใจกัน ทำบุญหายป่วยแม่เฮาสุขทุกคน คนสำเร็จไปอยู่กับใจเฮาตั้งใจดีๆยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาคลัง เอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิทิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิชฌตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยถามณิโชติรโสยถา
สัพพิติโย
วิวัชชันตุสัพพะโรโค วินัสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีขายุโกภวะอภิวันทนาสีลิสนิจังวุฒาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง ภาลังกาเลทาทันติสัพพัญญาวทันโยวิตมาจร กาเลนะทินังอริเยสุชุเตสุตาทิสุวิปัสสันนมนาตาตวิปุลโหนติทักขินาเยตาทะอนุโมทันติเวยาวัจจังกโรติวานาเตนะทักขินาโอนาเตปิปุญญาสภาคิโนตาสมาทเทอาปติวานาจิตโตยัต
ถทินัง
โตเม มหาพลัง ปุญญานิ ปะระโลกัสมิง ปะติฏฐา โหนติ ปาณินันติ ภะวะตุ สัพพะมังคะลัง รักขันตุ สัพพะเทวะตา สัพพะพุทธานุภาเวนะ สะทา โสตถี ภะวันตุ เต ภะวะตุ สัพพะมังคะลัง รักขันตุ สัพพะเทวะตา สัพพะธัมมานุภาเวนะ สะทา โสตถี ภะวันตุ เต ภะวะตุ สัพพะมังคะลัง รักขันตุ สัพพะเทวะตา สัพพะสังฆานุภาเวนะ สะทา โสตถี ภะวันตุ เต
อิติ สุคะโต อะระหัง พุทโธ นะโม พุทธายะ ปฐวี คงคา พรหมเทวา อินทเทวา อัคคเทวา อาคันตุกะเทวตา รุกขเทวา พาลี ชัยมังคลา อาจาริยะ อาจาริยัง มุนีสิทธิ มาตาปิตุโร อาโรคเยนะ สุเขนะ จะ ขมามิหัง สาธุ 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 ด้วยอานุภาพของพระพุทธเจ้า ด้วยอานุภาพของพระธรรม ด้วยอานุภาพของพระสงฆ์ ด้วยอานุภาพของพระรัตนตรัยทั้งสามประการนี้ ขอจงดลบันดาลให้บุญกุศล ที่ข้าพเจ้า พวกข้าพเจ้าได้บำเพ็ญมาตั้งแต่อดีตชาติจนถึงชาติปัจจุบันชาตินี้ พวกข้าพเจ้าขออุทิศบุญส่วนกุศลให้แก่เทวดาที่รักษาบ้านเรือนที่อยู่อาศัยของพวกข้าพเจ้า ให้แก่เทวดาที่รักษากิจการการค้าการขายของพวกข้าพเจ้า ถ้าท่านตกทุกข์ขอให้พ้นจากทุกข์ ถ้าท่านถึงสุขขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป มีอาหารอันดี มีอาภรณ์อันเลิศ ขอให้ท่านจงไปบังเกิดภพภูมิที่สูงขึ้น และเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไป เมื่อได้รับผลบุญจากพวกข้าพเจ้าแล้ว จงอนุโมทนาบุญกับพวกข้าพเจ้าได้ถวายดอกไม้ธูปเทียนต้นเทียนเข้าพรรษาผ้าอาบน้ำฝน พร้อมภัตตาหารจตุปัจจัยวันนี้ก็ขอให้เป็นบุญกุศลของพวกข้าพเจ้า ถ้าท่านตกทุกข์ขอให้พ้นจากทุกข์ ถ้าท่านถึงสุขขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป จงมีแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรืองแคล้วคลาดปราศจากภัยภยันอันตรายทั้งหลายทั้งปวง มีหน้าที่การงานการเงินการค้าการขายการติดต่อขอชนะกับชัยศัตรูหมู่มารทั้งหลาย และขอให้เป็นที่รักใคร่ของมวลมนุษย์ทั้งหลาย และขอให้พวกข้าพเจ้าทุกตนทุกคนมีโชคลาภอยู่เสมอไม่ได้ขาด ด้วยอำนาจพุทธคุณ ธรรมคุณ สังฆคุณ บุญหนุนนำครั้งนี้วันนี้ จงบังเกิดความมั่งมีมั่งคั่งร่ำรวยทุกตนทุกคนก็ข้าเทอญ
สาธุ สาธุ สาธุ
อะหัง สุขิโต โหมิ
อะหัง
ขอให้ข้าพเจ้ามีความสุข นิททุกโข โหมิ ปราศจากความทุกข์ อเวโร โหมิ ปราศจากเวร อัพยาปัชโฌ โหมิ ปราศจากอุปสรรคอันตรายทั้งปวง อนีโฆ โหมิ ปราศจากความทุกข์กายทุกข์ใจ สุขีอัตตานังปริหารามิ มีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งสิ้นเถิด ลูกขอแผ่กุศลให้องค์ครูบาอาจารย์ ทั้ง 16 ชั้นฟ้า 15 ชั้นดิน พระอินทร์พระพรหม พระยมพระกาฬ ท้าวเวสสุวรรณ ท้าววิรุฬหก ท้าววิรุฬปัก ท้าวกุเวรราช ท้าวทศรถ ท้าวจตุโลกบาล และนายสมุห์บัญชี นายนิรบาลทั้งสี่ พร้อมทั้งพระแสงอาทิตย์ พระแสงจันทร์ พระภูมิเจ้าที่ เจ้ากรุงพาลี แม่พระธรณี แม่พระคงคา แม่พระเพลิง แม่พระพาย แม่โพสพ พระเสื้อวัด พระทรงวัด
เจ้าฟ้าพญากร แม่ชีผ้าขาว ตลอดทั้งเจ้ากรรมนายเวร
นายป่าช้าก็ดี เจ้าที่เจ้าทางก็ดี องค์เทพก็ดี องค์หญิงก็ดี องค์ชายก็ดี ที่รู้จักบ้างไม่รู้จักบ้าง ขอเชิญมารับส่วนบุญส่วนกุศล ที่ข้าพเจ้าได้บำเพ็ญในวันนี้โดยทั่วกันเถิด เมื่อรับแล้ว อนุโมทนาแล้ว
ขอศีลขอพร ให้ข้าพเจ้าและครอบครัว จงมีแต่ความสุขความเจริญ พร้อมด้วยอายุ วรรณะ สุขะ พละ เรืองไปด้วยทรัพย์สมบัติ บริวารสมบัติ ทุกประการเทอญ
อะระหังสัมมา
สัมพุทโธ ภะคะวา พุทธัง ภะคะวันตัง อะภิวาเท
มิ
สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม ธัมมามิ สุปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ สังฆัง นะมามิ อ้าว โชค โชค โชค
สาธุ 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 ร่วมถวายเทียนพรรษา ครับ พร้อมปัจจัยนะครับ ที่บ้านปู่สนชัยครับ สาธุ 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 ได้บุญบารมีนำกันเด้อ สุขสุขคนครับ ลูกสาวก็มานำ
ครับ นิมนต์เด้อ